สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับ Harley Davidson Softail BREAKOut ค่ะ เป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะลูกค้า คันนี้เป็นสเปค 5HD เป็นรถนำเข้าโดยศูนย์ Harley Thailand นะคะสำหรับเลขไมล์คันนี้น้อยมากค่ะ เลขไมล์เพียง สองพันหกร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson BREAKOut ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะลูกค้า เป็นเครื่องยนต์ Twin Cam หนึ่งร้อยสาม Cubic ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ซีซี นะคะ คันนี้เป็นสเปค 5HD ค่ะ แล้วก็นำเข้าโดยศูนย์ไทยนะคะ นี้ค่ะ Import by Harley Davidson Thailand นะคะสำหรับตัวสีรถค่ะ มีชื่อสีว่า Billet Silver ค่ะลูกค้า เป็นสีเงินมีประกาย glitter แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างถังน้ำมันค่ะ ก็จะมีลวดลายนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Harley Davidson ติดแบบนี้เท่ๆเลยค่ะ บังโคลนหน้าบังโคลนหลังเป็นสีล้วนไม่มีลวดลายนะคะ ลูกค้าเป็นสีเงินประกาย glitter ค่ะ นี่ค่ะ ยิ่งออกแดดยิ่งสวยนะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง สองพันหกร้อย กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บอกได้เลยว่าคันนี้ได้สภาพกริบมากนะคะสำหรับของแต่งค่ะ ก็จะมาพร้อมกับช็อคคู่ Vance and Hines นะคะ เสียงลั่นใช้ได้เลยค่ะ กรองเป็นกรอง Screamin Eagle จูนกล่อง Screamin Eagle นะคะ ฝาถังน้ำมันตัวนี้เป็นฝาถังน้ำมันแบบล็อกได้ของ HD ค่ะลูกค้า แล้วก็มีครอบแตรด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะคะของ HD เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้เน้นสภาพเลยค่ะ สวยกริบเลยนะคะ เป็นตัวประกอบนอกด้วยนะคะ เครื่อง Twin Cam ค่ะ หล่อมากนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ลวดลายเดียวกันนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็ฝาเดอร์บี้เป็นฝาเดอร์บี้เดิม หนึ่งร้อยสาม Cubic นะคะ ลูกค้า คันนี้รถปี หนึ่งหก ค่ะ เลขเกียร์ หนึ่งหก นะคะ กระจกก็เป็นกระจก HD เป็นกระจกเดิมนะคะ กริบเลยค่ะ สำหรับหน้าจอของ BREAKOut นะคะ ก็ จะเป็นหน้าจอดิจิตอลอนาล็อกค่ะลูกค้าด้านบนนะคะ จะเป็นความเร็วกิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้เป็นเลขไมล์รวมนะคะ แล้วก็ไฟแสดงสถานะต่างๆค่ะ จะอยู่ด้านบนนี้ ไฟเกียร์ว่างนะคะ แล้วก็ไฟน้ำมันอะไรจะอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ แล้วก็เราต้องมาปิดตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สภาพกริบมากค่ะลูกค้า รถเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับแผ่นป้ายทะเบียนข้างเท่ๆแบบนี้เลยค่ะของ NMD นะคะ สีสวยค่ะเป็นสีหายากนะคะ หล่อเลยค่ะสำหรับพี่ใหญ่ในตระกูล Softail คันนี้นะคะสำหรับราคาค่าตัวค่ะ ตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ในรายละเอียดด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถกดดูได้นะคะแอดมินจะลงรายละเอียดตัวรถทั้งหมด ราคาเต็ม ตารางการดาวน์การผ่อน แล้วก็เบอร์โทรกับ ไลน์ แอดมินอยู่ข้างล่างทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์มาหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ